Welcome to the world of Minecraft สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ผม Nak นะครับจะมาพาทุกท่านไปเล่นกับเกม Minecraft กันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน 1.9 ซึ่งผมก็เป็นโม่ง ชมไม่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  ครับซึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาเซิร์ฟนี้นะครับก็จะลองดันล้ากันดู เวอร์ชัน 1.9 Creeper Edge นะครับ เอาละ ผมจะล่องเรือไปสู่ดินแดนที่ผมไม่เคยรู้จัก ดินแดนที่ผมไอ้เจ้าแมวเจ้าไอ้ออกไปจากหน้าจอไอ้แมวผมแม่เจ้าไอ้อย่ากดปุ่มนี้เจ้าแมวบ้ามันกดบ้าอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวดิกดยังไงอะไม่ใช่ปุ่มนี้ไอ้เจ้าบ้าเจ้าหอกหัก ฉันไม่ได้จะมองหน้าตัวเองฉันไม่อยากจะมองหน้าตัวเองฉันจะมองหน้าตัวเองทำหอกอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มนี้ไม่ใช่ปุ่มนี้ฉันจะกลับไปโมชั่นกดปุ่มบ้าอะไรเนี่ยแกไปกดปุ่มหอกอะไรเนี่ยเจ้าแมวไม่ใช่ตัวนี้อ้าวแม่โอ้แม่ไม่ใช่ปุ่มนี้เหรอ F1 F2 ไม่อ้าวแม่มันกดอะไรเนี่ย มันกดปุ่มอะไรไปอะ ผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นวัวนั่นหมูไม่ใช่ปุ่มนี้ อันนี้คือทอดดด วัดเดี๋ยวสิเพื่อนฉันรู้แต่ฉันอยากจะกลับไป จะขึ้นมาบันนี้ทำหอกไอ้เจ้าแมวลงไปสิเจ้าแผ่นเงินแกจะขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ฉันกำลังทำงานของฉันอยู่เจ้าแมวน้อย เดี๋ยวใครรู้กดปุ่มบ้าอะไรเนี่ยกดบอกผมทีผมกดแม่งทุกปุ่มแล้วมันต้องได้ทุกปุ่มสินี่อย่ากด F9 โอ้เยี่ยมได้แล้วเยี่ยม ฮ่าฮ่า โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งฮัลโหล ฮัลโหล ว้าว แปลว่าสวัสดีชาวโลก บายฉันจะบุกเข้ามาในแปลงเกษตรของมนุษยชาติเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมีต้นไม้ต้องการสิ่งของ ต้องการอาวุธผมต้องสร้างอาวุธขึ้นมาตัดต้นไม้บ้านนี้ให้หมด และฉันก็จะจัดการขโมยต้นไม้ของแก ของใครก็ไม่รู้ ต้นไม้นี้ฉันขอล่ะมันเป็นต้นไม้ของฉันแล้วนายมีสิทธิ์มายึดครองต้นไม้ของฉัน ถ้านายคิดต่อกรกับฉันแล้วก็ฉันจะทุบหัวแกโดยจบโดยท่าไม้ตาย pickaxe ซึ่งฉันยังไม่ทำเดี๋ยวใจเย็นลูก ใจเย็น Where are you อยู่หลังแกไงฮ่าเล่นฉันอยู่หลังเธอ เนี่ย ฟาร์ม เอาละ โอเคคราวนี้เราได้ต้นไม้มาแล้วเราเอาไม้ขึ้นไปบนข้องมหัศจรรย์นี้เดี๋ยวจากนั้นก็สร้างออกเป็นไม่ฉันจะต้อง craft อาวุธเป็น wooden paddle หอกหักอะไรสักอย่างนี่แล้วก็สร้างเป็นโต๊ะ craft โต๊ะ craft เสร็จปุ๊บเอาโต๊ะ craft วางบนพื้นวางบนพื้นสิเจ้าบ้าวางบนพื้นกดไม้สร้างเป็น stick เอา stick มาทำหอกอะไรก็ไม่รู้เอา stick มาวางไว้ตามด้วยสร้างเป็น pickaxe pick นั่นแหละเยี่ยมมากจอชแมรี่อะไรมาเลยโจเซฟฉันต้องการสิ่งแค่นี้แหละฉันจะเอามือต่อยมัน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  เยี่ยม มันยอดเยี่ยมมากโอ้แม่ อะ <coughs> เฮ้ย นี่ โห นี่เป็นอะไรเนี่ย <laughs> โอ๊ย โอ้แม่เจ้า คือผมจะบอกว่าผม ตอนนี้ผมอยู่ใน นี่มันแกะบ้าอะไรวะเนี่ย เพื่อนๆทุกคนดูสิครับนี่คือแกะครับแกะมหัศจรรย์มหัศจรรย์มากผมไม่เคยเห็นแกะสีสันต่างๆมากมายในเวอร์ชัน 1.9 นี้มาก่อนเลยให้เจ้าพวกแกะบ้าฉันจะฆ่าพวกแกอย่ามาขวางทางฉันฉันจะไปหารินรินเฮ้ยสวัสดีรินเฮ้ยริน what's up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  man up man up ไม่ man ฉันไม่สนนายแล้วรินฉันจะหนีนายไป ที่นี่เป็นที่ของฉันแล้ว ขั้นแรกฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน อ๋อเซ็กเคียสโนฉันเข้าไปไม่ได้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ไปฉันตีแกเจ้าแกหอกหักออกไปซะ ฉันเจาะบ้านหลังนี้เพื่อเข้าไป เป็นบ้านใครไม่รู้แต่ฉันจะเข้าไปแล้วฮ่าฮ่า นี่เป็นบ้านของฉันฉันจะบุกเข้าไป ฮ่าฮ่าเข้าไปสิฉันจะเข้าไปแล้ว เอาละคราวนี้เราก็จะหินอุดเพื่อหลบหลังลินลินจะได้มองไม่เห็นเราโอเค โอ้เจาะประตูนี่ต้องไปทางออกโอ้มันเยี่ยมมาก แมรี่เข้ามาในนี้ได้แล้วโอ้มันเยี่ยมไปเลยเพื่อนดูนั่นสิ เย้วอซาบาลาบาบาบา แปลว่าอะไรไม่รู้ ไปที่นี่คือที่ไหนฉันไม่รู้ฉันจะบุกโอ้มันเตียงนอนโอ้แม่เจ้ามันเตียงนอนฉันจะนอนตรงเตียงของใครก็ไม่รู้เพื่อหลับไหลสุนิทรา Such a sleep day sleep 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 โอ้มันเช้าแล้ว เอาละขั้นแรกต้องปล้นดูว่าในของนี้มีอะไรมั่งไม่มีอะไรเลยเฮ้ยบ้านนายจนเหลือเกินนะโอ้นี่มันของแต่ฉันไม่เอาไปหรอกของเอาไม่ฉันไม่ต้องการจะทำไอ้บ้านี่ออกไปออกไปออกไปโอเค โต๊ะครับฉันต้องการโต๊ะครับ เอาไม้มาวางเอาหินมาตั้งเยี่ยมมากฉันได้ pickaxe มหัศจรรย์สร้างอีกฉันต้องการแท่งไม้ ไม้นี่จะเป็นสมบัติล้ำค่าของมนุษยชาติในภายภาคหน้าสร้างเป็นขวาน สร้างเป็นพลั่ว และก็ต้องการ เอานี่ออกไปเอาแท่งไม้มาและนี่ก็คือ ดาบหินมหัศจรรย์เยี่ยมมากจอร์จแมรี่พระแม่มารีและโจเซฟ โจเซฟจะต้องภูมิใจในแมรี่มากๆคราวนี้ <laughs> แมรี่อย่างฉันฉันจะทำการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกไปกันเลยเพื่อนนี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ที่มันอะไรเนี่ย ที่นี่ไม่มีอะไรเลยหรือไงเนี่ยฮะที่นี่ไม่มีหอกหักอะไรเลยเหรอ ที่นี่ไม่มีอะไรให้ฉันไปไหนเลยโอ้บนนี้มีทางขึ้นด้วยโอ้เยี่ยม ที่นี่มันอะไรโอ้มันไฟจาก Nether World ฉันจะเปิดประตูหอกหักนี่โอ้มันเยี่ยมมากที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้มันเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮ่า ฮ่าฮ่าโอเคถึงเวลาขึ้นไปชั้น3หวังว่าดินแดนที่ผมอยู่กับสู้กับอะไร ที่มันเป็นเกาะร้าง มันเป็นเกาะร้างชัดๆ เอาละถึงเวลาลงไปใต้ดินแล้ว ฉันต้องเปิดประตูบ้านนี่เปิดเข้าไปนี่ที่นี่เป็นที่ไหนฉันต้องหาที่อยู่ของฉัน ฉันต้องการดินแดนมหัศจรรย์ ลงไปเลยเพื่อนยาก สหายแห่งความเป็นมิตรภาพอันยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการวิ่งหนีชาวบ้าน แล้วก็ปล้นสะดมแล้วก็สร้างมิตรภาพผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เฮ้ยสวัสดีเพื่อน นั่นหมู แล้วฉันจะขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยเจ้าบ้าไอ้ โอเค ไม่เดี๋ยวอ่า ฮะอ่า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 ฮะ โอ้ประตูนี้เปิดได้ด้วยเหรอฮะไหนทำได้ยังไงอ่ะ โอ้แม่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 มันทำได้ยังไงเนี่ย มันทำได้ยังไงอย่าขึ้นมาบนโต๊ะเจ้าแมวน้อยลงไปแมวผมกำลังขึ้นมาบนโต๊ะครับทุกคนช่วยจัดการมันที รั้วรั้วรั้วฉันเปิดรั้วไม่จะขึ้นมาแผ่นเงินนะจะขึ้นมาทำไมเจ้าแมวน้อยฉันจะเอาแมวลงไปข้างล่าง มาตรงนี้ลงไปดีมาก This is how the world end. How the world end. Yeah. ฉันจะ Can I kill your cow for food? <laughs> ฉันฆ่านายฉันจะฆ่าหมูนายฉันจะฆ่าวัวนายฉันต้องการอาหาร ฉันต้องการอาหารอย่าขึ้นมาบนโต๊ะฉันบอกให้นายลงไปเจ้าแมวน้อยขึ้นมาอีกแล้วเจ้าแผ่นเงินเจ้าแมวของผมเนี่ยมันชื่อแผ่นเงินมันชอบขึ้นมาบนโต๊ะลงไป Blow up left two cow for me ได้เลย ฉันจะเอาแมว แกตายเจ้าวัวเจ้าวัวเจ้าวัวบ้าเจ้าวัวบ้าฉันต้องการอาหารคนเราต้องการอาหารอาหารเป็นสิ่งที่มีค่าสุดในเกม Minecraft ถ้าคุณขาดอาหารไม่ฉันจะฆ่าแกเจ้าวัวบ้าฉันจะฆ่าแกฉันจะนั่นแหละเอาเนื้อมาเนื้อเป็นสิ่งที่มีค่าลาก่อนลิง Thank you so so many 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 much of the world kind of period of the world kind period ไปละ ฉันจะต้องไปสู้กับดินแดนมหัศจรรย์นี้ฉันต้องล่าสัตว์หาอาหารประทังชีวิตอยู่ในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก โอ้นี่มันไก่นี่มันฟาร์มไก่นี่มันฟาร์มไก่เป็น ฟาร์มไก่ CP แล้วมันจะเข้าไปยังไงเนี่ย ในบ้าเหรอฉันจะเข้ายังไงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าทางนี้ฉันไม่เข้าแล้วช่างหัวแม่งมัน โอ้นี่ก็โอ้นั่นแกะสีน้ำเงินแกะบ้าอะไรสีน้ำเงินวะเนี่ย แกะหอกอะไรเนี่ยสีน้ำเงินจะบ้าเหรอโอ้นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ นี่มันบ้านใครไม่มีใครรู้ฉันเข้าไปแล้วนะจ๊ะ โอ้นี่อะไรของ นี่อะไรซุปนี่อะไร ครัวอาหารฉันต้องการอาหาร ฉันมาที่นี่เพื่อปล้นสะดม โอ้ยหายใจไม่ออก เป็นหวัด โอ้นี่มันวัวหวัดดีเจ้าวัวเจ้าวัวหน้าโง่แกมันหน้าโง่หน้าเหมือนวัวเลยเจ้าวัวหน้าโง่ ไปละโอ้แม่โอ้แม่ถึงเวลาที่เราต้องจอนลีหนีจากกันไปแล้วนะเพื่อนๆฉันจะไปหาพื้นที่ที่อยู่อาศัยในดินแดนแห่งความสุขนี้ มันจะต้องมีที่ที่ฉันสามารถทนอยู่กับชีวิตนี้ได้โอ้นั่นมันกระบองเพชร <gasps> นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย มันอะไรเนี่ยโอ้มันพลังพลังพลังนี่คือพลังพลังก้อนสีขาวมหัศจรรย์นี่มันไปเกษตร นั่นมันก็ creeper หรือเปล่าฉันเห็น creeper อยู่ตรงนั้น ได้ไปแค่ creeper ฉันจะขโมยแตงโมนี่เพราะว่าฉันอยากได้มันขอบคุณลาก่อน <laughs> ฉันได้แตงโมมาแล้วคราวนี้ก็มีใครหยุดฉันได้ ฉันต้องการอะไรต่อไปฉันต้องการจะเดินจาก <gasps> ไม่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 ถอยไปลูกฉันรู้ว่านายมองหน้าฉันอยู่ตรงนั้นไม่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 ฉันไม่ได้ชื่อฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับนายฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับนายนายเป็นใครฉันไม่รู้จัก ไม่เล่นระวังมันเป็นโลกมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำถ้าฉันเป็นนายฉันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำฉันจะทำสิ่งสุดท้ายฉันในการขว้าง snowball ใส่มัน มันอยู่ไหนมันตายหรือยังฮ่าฮ่ามันตายแล้วฉันจะขโมย EXP ของนายนี่เป็น EXP ของฉันนะรินนี่เป็น EXP ของฉันได้ยินไหมรินนี่คือ EXP ของฉัน โอ้ thank you so much thank you so much สลามา delicious delicious I will fly a place to home me แปลว่าฉันต้องการจะสร้างบ้าน เอาแล้วนะ ลาก่อนเพื่อนๆนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอหน้ากัน ผมหายใจไม่ออกผมจะเป็นหวัดแน่เลย โอ้แม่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 มาตัดต้นไม้ปล้นตะดมตัดต้นไม้นี่เป็นต้นไม้ของฉัน ฉันสลักชื่อไว้กับสามีเฮ้ยไม่ใช่ ตายละ เราจะต้องมีสามีกันนะจ๊ะเราเป็นสามีกันนะจ๊ะแม่เจ้าแม่เจ้าโอ้แม่ละอุลาลาน่ารักอะน่ารักอะโอ้แม่เจ้า เอาละ โม่งต้องการสามีนี่คือสามีของโม่งนั่นก็คือการสลักชื่อไว้บนต้นไม้ว่าโม่งกับโม่ง <laughs> ที่ผมพูดบ้าอะไรเนี่ยนี่บ้านใครฉันจะปล้นบ้านหลังนี้มีอะไรให้ฉันดูบ้างไม่มีอะไรเลยหอกหักจริง นี่มันอะไรมันอะไรนั่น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 มันอะไรบราบราชูบาบาบาเซเบเกิดบาชูบาบาซาร่ามันลึกเกินไปไม่ลงไปหรอกฉันไม่ลงไปที่นี่ คิดว่าฉันจะลงไปเหรอฉันจะลงไปให้โง่หรือไงไม่มีทางสลบที่นี่เป็นที่ที่สุดท้ายที่จะเข้าไป ปะ ผมจะไปหาที่อยู่ต่อ ที่นี่ยังไม่เหมาะกับผมต้องการสร้างบ้านแสนรักเพราะงั้นผมต้องมีต้นไม้ต้องมีไม้ เราต้องการสามีให้กับเจ้าโม่งตัวนี้ โม่งเดียนต้องการสามีค่ะเดียนต้องการสามีค่ะสามีของเดียนคือใครคะ ไม่ใช่ละ <laughs> เอาล่ะนะจ๊ะที่นี่คือดินแดนมหัศจรรย์ เราจะต้องตัดต้นไม้ และทำลายป่า ไม่เอาอย่าเพิ่งขออาหารตอนนี้ฉันยุ่งอยู่นะเจ้าแมวน้อย ลงไปเล่นกับเพื่อนๆของแกซะนั่นมันเตียงนั่นมันที่นอนนี่มันอะไรเนี่ยโอ้มันเยี่ยมที่สุด ที่นี่เป็นสุสานจินซีฮ่องเต้ ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วและเขาไม่ได้ฝังจินซีไว้ที่นี่ด้วยแล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือ Hey what's up man What's up man What's up guy What's up Oh man you son of the zombie you zombie เจ้าซอมบี้หน้าโง่หอกหักเหวเหวแกเป็นแค่ซอมบี้อย่าคิดมากะต่อกรกับเจ้าแห่งความเป็นโม่งั้นเหรอชาตินี้คงไม่ต้องเจอหน้ากันแล้วล่ะไม่ต้องคุยกันเลย เอาแล้วนะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมจริงๆฉันจะตัดต้นไม้ตัดหญ้าตัดไฟตัดทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ฉันสามารถเก็บกู้ได้จากถ้ำแห่งนี้ ฉันได้มาแล้วที่นี่ก็คือ ถ้าต้องการไฟ ไฟคือสิ่งที่มนุษย์ต้องใช้ในยามฉุกเฉินและยามวิกาล และไฟจะมอบพลังให้กับมนุษยชาติซึ่งไม่ฉันไม่ต้องการจะทิ้งเจ้าบ้านี่แต่เจ้าเนี่ยฉันไม่ต้องการเอามันออกไปไกลๆชีวิตฉัน ดีมาก ป่ะ เมื่อเรามีสิ่งที่เราต้องการเราจะต้องกลับขึ้นไปหาบ้านของเราเพื่อจะอยู่อาศัย มาเพื่อนฉันจะเจาะหอกนี่แล้วขึ้นไปข้างบน โอ้เยี่ยมเชียบ บ้านของผมจะต้องอยู่บนเนินเขา ซึ่งเนินเขานี้ผมจะตั้งชื่อตามบรรพบุรุษของผมที่ชื่อว่าอดัม คุณมีบรรพบุรุษชื่ออดัมหรือเปล่าผมมีบรรพบุรุษชื่ออดัมเขาอาศัยอยู่ที่ป่าหิมพานต์เฮ้ยไม่ใช่อดัมต้องอยู่ในสวนของเทพเจ้าใช่ไหม <gasps> ผมเจอแล้วโอ้มันเจ็บมาก ผมอยากอยู่ใต้ตรงนั้นอ่ะเห็นป่ะเห็นไหมแต่ว่ามันไกลอ่ะโอ้ไม่เจ้าไม่เจ้าบ้าเฮ้ยฉันตกมาได้ยังไงเนี่ย <gasps> นั่นอะไรนะโอ้แม่มันสร้างช่างสูงนั่นมันหอคอยของเซารอน ดินแดนแห่งนี้ช่างน่าค้นหาเหลือเกิน และผมก็น้ำมูกเต็มจมูกตอนนี้ <laughs> นั่นคือทราย เราต้องขุดทรายไปทำไมก็ไม่รู้แต่ขุดไว้ก่อนเพื่อชีวิตที่สุขสันต์ในอนาคต โอเคทุกอย่างพร้อม และฉันจะเดินหน้าต่อไปเพื่อตามหา ที่ที่ฉันควรจะอยู่ที่ที่ฉันควรจะมีชีวิตอย่างสุขาวดีบะหมี่ไวๆใช้ไลฟินาเล่ และฉันก็เดินทางมาถึงที่แห่งนี้ I will revenge you someday damn gas Have fun จะไม่ออกน้ำมูกเต็มจมูกตุ๊ดๆเลย อ๋อนี่มันหอคอยซาวรอนไม่ใช่นี่มันเมรุเผาศพ แล้วก็มีแต่แกะแกะบ้าแกะบอหอกเหวนี่ฉันจะฆ่าแก <gasps> นี่มันโคดนี่มันโค ใครกล้าตีฉันใครตีฉันฉันจะขอให้แกกลายเป็นซากแกะ โอ้ไม่ใช่ฉันกำลังหิวฉันกำลังหิว ฉันกำลังหิวฉันกำลังหิวฉันกำลังหิวฉันต้องกินก่อน มันช่างยอดเยี่ยม โอเค yes เอาละ ผมคิดว่าบ้านของผมควรจะเป็น ลาวามาทำของอะไรตรงนี้เนี่ยเจ้าลาวาบ้า อะไรลูกอยากกินขนมเหรอแต่ไม่มีขนมให้กินหรอกนะตอนนี้ฉันมีแต่การเล่นเกมเท่านั้นแหละเจ้าแมวน้อย อะไรฉันกำลัง Cast เกมอยู่ไม่เห็นเลยอย่ากดบนแป้นเจ้าบ้าจะกดบนแป้นทำไมจะกดบนแป้นทำไมครับเจ้าแมวน้อย อย่าฉันต้องกินแมวนะฉันกินแมวแล้วก็ว้ายงามมันโอ้ยเต็มจมูกเลยเมื่อกี้โอ้ไม่อย่ากดบนแป้นมองไม่เห็นหน้าจอลงไปเล่นกับเพื่อนของแกได้ไหมเพื่อนของแกชื่อว่าเฟรเดริกไปเล่นกับเพื่อนของนายชื่อเฟรเดริกนั่นเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากไปเล่นกับเขาไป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  แมวของผมชื่อแผ่นเงินนะครับมีเพื่อนชื่อเฟรเดริก แมวบ้าอะไรชื่อเฟรเดริกวะ ให้ตายสิแมรี่ อย่าขึ้นมาบนนี้ <laughs> ฉันขอร้องฉันขอร้องนายช่วยลงไปเล่นกับเฟเดริกได้ไหมเฟเดริกกำลังรอนายอยู่ที่ทางช้างเผือกนู่นไปไปไป ไปฉันกำลังปีนเขาอยู่ไม่เห็นหรือไงเขาเนี่ยเป็นหุบเขาพระศิวะที่มีศิวลึงอันยิ่งใหญ่ให้เราไปบูชาเราต้องตามหาพระศิวะ นี่มันเยี่ยมที่สุดในโลกเลย นั่นมันไข่ใช่เอ๊ะฉันรู้ว่าเอ๊ะแปลว่าไข่บอกฉันทำไม เยี่ยมไปเลยเพื่อน รินโอ้นั่นมันถ้ำมหัศจรรย์ถ้ำมหัศจรรย์ถ้ำมหัศจรรย์ ฉันจะขึ้นไปข้างบน ฉันจะขึ้นไปข้างบนข้างบนนี้เป็นที่ที่ฉันควรจะอยู่ดินแดนที่สุขาวดีที่สุดในสามโลกใบนี้บะหมี่ไวๆที่สุดในสามโลก เอาล่ะนะเชื่อ สัญญาได้ไหมเชื่อว่าอย่าขึ้นมาบนโต๊ะเจ้าแมวน้อยฉันเห็นนายขึ้นมาบนโต๊ะฉัน8 ล้านรอบแล้วฉันต้องจับนายลงไป50 ครั้ง แต่ต้องการจะหอกหักอะไรเนี่ยฮะ ในปัญหากับชีวิตฉันยังไงฮะที่นี่ไม่มีบ้านให้นายอยู่แล้วล่ะเพราะฉันจะโกรธนายถ้านายกดมาขึ้นบนแป้นคีย์บอร์ดฉันอีก เฮ้ย แมวของผมนี่เป็นแมวที่ดื้อมากนะฮะทุกคน อย่าขึ้นมาโอ๊ยเห็นไม่ชนมาอีกนายจะเป็นบ้าเลยฮะเจ้าแมวเจ้าแผ่นเงินเจ้าแมวน้อย เจ้าแมวน้อยที่ตัวไม่น้อยเลยอ้วนเป็นหมูอยู่นะเฮ้ ขึ้นมาบนโต๊ะทำไมฮะลองไปอย่ากด spacebar ด้วยจุ๊บ <laughs> อย่ากดบนแป้นคีย์บอร์ดฉันไม่โอ้ไม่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 นายโอ